สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เหมยได้ก๋วยจั๊บญวนนะคะ
ในผักของมันก็จะมีผักชีนะคะ
แล้วเหมยก็จะปรุงใส่
นิดนึงเพราะว่าน้ำซุปเขา
ต้นหอมผักชีใส่น้ำตาลนิดนึงแล้วก็พริกที่เหมยผัดมานะคะแบบใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะทุกคนแล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือหอมเจียวหอมเจียวเจียวเองหอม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 บีบมะนาวฉ่ำๆสัก2ชิ้นนะคะ
พริกขั่วนะคะ หอมเจียวนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะใส่ไปเยอะๆเลยของชอบ เอา
เดี๋ยวความเปรี้ยวเลยละค่ะแล้วก็ใส่พริกไทยใส่พริกไทยแล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึงไม่ต้องใส่เยอะนะคะ
ปรุงตามใจชอบเลยนะคะใครชอบรสชาติแบบไหน ชอบปรุงแบบอย่างเงี้ย มันก็จะใส่เป็นซีอิ๊วดำด้วยนะคะเผื่อใครชอบก็ลองไปตามดูนะเพิ่มสีสันแล้วก็รสชาติด้วยนิดนึง
แล้วก็จะขาดไม่ได้ก็คือซีอิ๊วดำหวานก็คือ
อีกเลย
ไม่ทำให้มันสร้างสีสันนะคะ แบบสีสันสวยงามซอสพริก ศรีราชาก็คือขาดไม่ได้นี่ก็กินกับไข่นะ กินกับไข่ที่เป็นไข่ต้มยางมะตูมก็คือเป็นไข่ต้มน้ำนะคะ ทุกคนหวานหวานหวานมากเลย คือแบบหวานไข่นะไม่ได้หวานน้ำตาลนะทุกคนกระดูกแบบกรุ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 บแบบ โอ้โห แบบตุ๋นมาอย่างดีนะคะ แบบเส้นเหนียวแบบยืดแบบ โอ้ได้รสชาติมากเลยกินครั้งนี้แบบรู้สึกว่าแบบปรุงได้แบบอร่อยมากเลยทุกคนแบบเวลากัดมันก็จะกรุบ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 นะคะ กระดูกอ่อน